ทุกคนยอมเสียสละสุขภาพเพื่อเงินตรา แล้วก็ยอมเอาเงินตราทั้งหมดไปแลกสุขภาพให้ได้คืนกลับมา นั่นหมายถึงว่าทุกคนกำลังหาเงินเพื่อโรงพยาบาลครับ คนจะหาหมอเก่งๆ โรงพยาบาลดีๆ เพื่อมารักษาตัวคุณ แต่หารู้ไหมว่าหมอที่เก่งที่สุด ก็คือตัวคุณเองครับ ผมรักษาคนไข้อัมพาตหลอดเลือดสมองตัน หลอดเลือดสมองแตกมามากมาย จนรู้ว่ามันเกิดจากตัวคุณเองครับ ก็เลยมาบอกอยู่นี่ไงครับว่าโรคนี้มันป้องกันได้ ง่ายนิดเดียว ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณก็จะบอกว่าไม่มีเวลายังไม่จำเป็น ฉันยังแข็งแรงอยู่ คนที่พูดอย่างใดอย่างหนึ่งใน3แบบนี้ คือคนที่กำลังหาเงินเพื่อโรงพยาบาลอยู่ครับ รักษาอัมพาตอยู่เดือนหนึ่งใช้เงินเก็บทั้งหมดทั้งชีวิต คุ้มกันไหมครับ คุ้มไหมครับที่จะเที่ยวหาหมอดีๆ เที่ยวหาโรงพยาบาลดีๆ ทั้งที่จริงแล้ว คุณนั่นแหละก็คือหมอที่เก่งที่สุด ทั้งที่จริงแล้วอัมพาตป้องกันได้ แค่คุมปัจจัยเสี่ยง เบาหวานความดันไขมันหัวใจเต้นผิดจังหวะ คุมมันให้ดีครับ และออกกำลังกาย คุมอาหาร ตามใจปากวันนี้อัมพาตในวันหน้าครับเหล้าบุหรี่อารมณ์เครียด เครียดปุ๊บกินเหล้าเครียดปุ๊บสูบบุหรี่จัด เครียดปุ๊บออกกำลังกายกันดีกว่านะครับ การออกกำลังกายทำให้คุมปัจจัยเสี่ยงได้ดี คุมเบาหวาน คุมความดัน คุมไขมันได้ดี หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นดี หลอดเลือดแข็งแรง หัวใจแข็งแรง ออกกำลังกายป้องกันอัลไซเมอร์ ความจำเสื่อมได้ด้วยนะครับ เส้นเลือดสมองไม่แตกไม่ตันจากการออกกำลังกาย แต่คนหวังพึ่งหมอครับ หวังพึ่งโรงพยาบาล ทั้งๆที่อัมพาตป้องกันได้ด้วยตัวคุณเอง แค่คุณตระหนัก แค่อย่าตอบว่าไม่มีเวลา แค่อย่าบอกว่าฉันยังแข็งแรงฉันไม่เป็นไร แค่อย่าบอกว่ามันไม่จำเป็น แค่นี้คุณคือผู้รอดพ้นจากอัมพาตครับ เครียดปุ๊บออกกำลังกาย ไม่มีเวลาเป็นแค่คำพูดของคนที่ต้องการหาเงินให้โรงพยาบาลครับ แค่แบ่งเวลามาออกนะครับ คุณก็จะเป็นคนที่หาเงินเพื่อตัวคุณและครอบครัวจริง ท้ายนะครับ ลองถามตัวเองดูว่า คุณหาเงินไปเพื่อตัวคุณเอง หรือหาเงินไปเพื่อโรงพยาบาล คนที่หาเงินเพื่อโรงพยาบาลก็จะตอบว่าฉันไม่มีเวลา มันยังไม่จำเป็น ฉันยังแข็งแรงอยู่ คนที่พูดแบบนี้คือคนที่กำลังหาเงินเพื่อโรงพยาบาล หาเงินเพื่อหมอเก่งๆ หาเงินเพื่อบริษัทยา ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี ออกกำลังกาย จะได้ไม่เป็นอัมพาตก่อนตายนะครับ สวัสดีครับ